Morning morning hello สายการบินขึ้นนะคะ ขณะนี้เจ็ดโมงเช้าของสวิตนี้จะดูสายการบินเยอะแยะ ขึ้นที่เมืองซูริก สายการบินมาเหม่อมองฟ้าป้าด นี่มันโผดพ่อ ยิ่งกินยิ่งเมเนซีนนี่ผักอีตูใบ อยู่สวนวีวีนี่แหละค่ะ วีวีก็ ออกมาสูดอากาศหายใจ ดูสิเจ็ดโมงเช้ามาดู ออกกำลังกายเสร็จก็มาดูสายการบิน สายการบินโอ้ยปุระ โอ้ยท้องฟ้ามองเห็นชัดเจนมากเลย วิว วิวหน้าบ้านนี้มองเห็น อ๋อ อยู่ห่างจากเมืองซูริกก็ประมาณ สามสิบกิโลนี่แหละประมาณ แน่ใจนะพอเวลาเครื่องบินขึ้นมันจะมองเห็น สามสิบกิโลถ้าอากาศดีๆมองเห็นนะคะอู้ย <coughs> อยู่แต่กับสวนนี่แหละวิวีความสุขของคนเราเนาะ หนีจากเขาก็ไม่ได้ ถ้าหนีแล้วก็เหี่ยวแห้งหัวโต พริกก็ดกมากเลยจะเก็บใส่ถุง ปลูกพริกก็ดก เพราะเป็นคนมือเขียวมาสันเอามือเย็นหรือว่ามือเขียว นู่นขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นหนุนไปแล้วไปแล้ว เห็น เครื่อง สีขาวๆถ้าอากาศดีๆมันเนี่ยเมื่อมองฟ้า ฟ้ายังมีวันสดใส ทุกคนต้องสู้ฟ้ายังมีวันสดใสนะคะ ดูสายการบิน เจ็ดโมงเช้าค่ะ ขณะนี้เอ้า อุ้ยวิตัดออกแล้วยังมีกุหลาบขึ้นอยู่โอ้ย เดี๋ยวปลูกช่วยต้นไม้ต้นนี้ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงมีสีแดงไหม หาก่อน เดี๋ยวจะซูมให้ โอ้ยวันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงบานชื่นสีแดงแรงฤทธิ์ ดู บานชื่นวิวีมีสีชมพูสีเหลืองสีส้มสีแดงโอ้ย จัดใส่กระถางสวยงาม สีส้มสีแดงสีเขียวไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก เดี๋ยวจะไปช่วยซื้อดินมาแล้วไปช่วยต้นไม้ก่อนถ้าเขาไม่มีดินเขาก็จะไม่สวย ไปช่วยต้นไม้ต้นนี้ก็จะสวย ต้องรดน้ำทุกวันทุกวันสองเวลาวิวีก็จักมัน อ๋อ เตรียมสวนค่ะวิวีจะเกิดวันที่สิบเก้านี่แหละนี่จะจัดให้สวยญาติจะมาเยี่ยมญาติ ญาติ พี่น้องฝรั่งเขาจะมาเยี่ยมแล้วก็ แต่ไม่ปีนี้ไม่ทำอาหารที่บ้านเราจะไป ทานที่ ดอกนี้ยิ่งสวยนี่ดอกนี้ก็สวยงามดกมากเลย ดอกนี้ดกมาก อยู่กับสวนทำมีความสุข สดชื่น นี่ปลูกเองก็ชำเองชำเองก็มาปลูกอย่างนี้ ดอกสีชมพูชำเองนะเอาลงไปแล้ว เอาลงกระถางไปแล้ว ดอกแดงดอกเขียวไม่ว่า เอ้า ไปดูดอกกุหลาบ ตัดออกหมดแล้ว อันนี้รอบสอง รอบสอง รอบสองก็ยังสวยเลยจ้ะเธอ ดอกดอกดอก ขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก ดอกแดงดอกเขียววิตัดออกหมดแล้ว ถ้ามันแก่แล้วกุหลาบวิธี กุหลาบถ้าแก่เรารีบตัดเลยนะคะ ดอกแคดอกเขียวดอกชมพู ชมสวนวันนี้ชมสวนก่อน แต่มาสวนแล้วมึงดู <laughs> สวนหน้าบ้านวิวีนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก ชีวิตก็อยู่ดู อันนี้ยิ่งสวยใช่ไหมคะ จัดใส่กระถาง หน้าหนาวก็เอาถุงมาคลุม กระถางใหญ่ๆ จัดใส่เลย เอ้ย ป้าใครมาตัดหญ้าทำกระถางวิวีแตก กระถางกระแพง ดอกไม้กระแพง โอ้ย เดี๋ยวไปตัด จัดระเบียบเรียบร้อย สวยไหมคะ สูดอากาศเข้าไป ผายปอดผายปอด เช้าๆดูเสียงนกเสียงกา สดชื่นสดชื่น ถ้าอยากปอดไม่ดำมา <laughs> สูดอากาศนะคะ อยู่กับสวนนี่แหละ ไป เดินไป อยู่กับสวนนี่แหละ สวนสวยจังเลยด้วยฝีมือของเราไงคะ นะคะ ความสุขค่ะอยากที่เลือกได้ ไม่จำเป็นต้องไปด่าใครหรอกเลือก มีคนบางอยู่หาคนก็เอา <laughs>